เป็นข่าวที่น่ายินดีที่ eSport นั้นได้เข้าบรรจุในการแข่งขันอย่าง seagames รวมถึงล่าสุดทาง olympics เองก็ได้มีการประกาศว่าจะให้มีการแข่งขัน eSport ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าทำไมการผู้คนถึงได้ดราม่ากันว่ามันไม่เหมือนจะเป็นการแข่งขัน eSport เลยสักนิด ถ้าหากทุกคนอยากจะรู้เรื่องราวนี้กันแล้วก็เราไปรับชมดราม่านี้กันเลยดีกว่าครับ กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil 3 แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางคณะกรรมการ olympics ได้มีการประกาศว่าในการแข่งขัน olympics ปี 2024 ที่จัดขึ้นณกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสนั้น จะมีการแข่งขัน eSport Week ในประเทศสิงคโปร์ด้วย ซึ่งจะมีการบรรจุกีฬา eSport เพื่อใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย โดยหลังจากที่มีการประกาศออกมาเช่นนี้ มันก็ทำให้หลายๆคนที่เป็นนักแข่งและก็ผู้ชมในวงการ eSport นั้น ต่างก็รู้สึกตื่นเต้นกันเป็นอย่างมาก ที่ในที่สุดแล้ว eSport ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันกีฬา olympics สักที และพวกเขาก็ตั้งตารอกันว่ามันจะมีเกมอะไรกันบ้าง จะมี League of Legends Dota 2 CSGO Valorant หรือเปล่านะทว่าเมื่อทาง Twitter ของ olympics ได้มีการประกาศรายชื่อออกมานั้น ก็ทำให้หลายคนต่างก็ผิดหวังไปตามๆกัน และก็หัวเสียเป็นอย่างมาก เพราะว่าแต่ละเกมที่ใช้ในการแข่งขัน มันก็ไม่ได้เป็นเกมกระแสหลักที่ผู้คนทั่วโลกต่างติดตามกันเลยแม้แต่น้อย หากเพื่อนๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามันมีเกมไหนกันบ้างทำไมผู้คนถึงหัวเสียเมื่อเห็นรายชื่อกันแล้ว เรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีเกมไหนกันบ้าง โดยเกมที่นำมาใช้ในการแข่งขัน olympics ทั้งหมดนั้นก็มี 9 เกมด้วยกัน ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วย เกมยิงธนู เกมเบสบอล เกมหมากรุก เกมเต้น เกมปั่นจักรยาน เกมแข่งรถในสนาม เกมเรือใบ เกมเทนนิส และก็เกมเทควันโด ซึ่งหากเพื่อนๆ เห็นรายชื่อเหล่านี้เนี่ยก็จะเข้าใจทันทีเลยว่ามันมีแต่เกมที่เป็นกีฬาทั้งนั้น และไม่ได้มีเกมกระแสหลักที่ใช้ในการแข่งขัน esports จริงๆเลยแม้แต่เกมเดียว และนั่นก็เลยให้ผู้คนเกิดความไม่พอใจ เพราะว่าการใส่เกมแบบนี้เข้ามา มันเหมือนกับเป็นการที่ผู้จัด olympics นั้น ไม่ได้มีความเข้าใจในกีฬา esports เลยแม้แต่น้อย และด้วยเหตุนี้หลังจากมีการประกาศใน Twitter มันก็ทำให้หลายๆคนนั้นออกพูดถึงเกินจำนวนมาก โดยผู้คนต่างก็มองว่า olympics ควรใส่เกมที่ใช้แข่งขันจริงๆ ในวงการ esports เข้าไปนะ ไม่ใช่การใช้เกมที่ผู้คนสนใจน้อยแบบนี้ รวมไปถึงยังมีการเรียกร้องให้ทาง olympics กลับไปพิจารณาเกมที่ใช้แข่งขันใหม่ พร้อมบอกด้วยว่าถ้าไม่เข้าใจวงการ esports ก็ควรที่จะไปหาที่ปรึกษาที่มีความเข้าใจ และสามารถชี้นำแนวทางในการจัดการแข่งขัน และคัดเลือกเกมที่เหมาะสมกว่านี้ออกมาได้ เพราะว่าจากรายชื่อเกมนั้น มันก็ได้ผู้คนนึกภาพไม่ออกว่าการแข่งขัน esports มันจะออกเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเกมเรือใบ เกมเทควันโด และที่หลายๆคนพูดถึงกันมากที่สุดเลยนั้นก็คือเกมเต้น คือแบบหลายคนก็บอกว่าจะไม่เต้นแข่งกันอย่างเงี้ยเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นเกมเหล่านี้เป็นเกมที่รับคะแนนรีวิวที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แถมยังเป็นเกมที่ราคาเพียง 30 บาท บนร้านค้า Nintendo ทั้งนั้น และหลายๆคนก็ยังมองว่าถ้าเกิดดันมีบั๊กที่เกิดขึ้นกลางงานแข่งขันขึ้นมาแล้ว olympics จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน จากนั้นหลายๆคนก็ได้มีการเรียกร้องให้มีการนำเกมที่ใช้แข่งจริงๆในโลกของ eSport มาใช้แข่งขัน ไม่ว่าจะเป็น Dota 2 League of Legends CSGO หรือว่าจะเป็น Valorant ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆก็มีให้เลือกอีกมากมายเลยล่ะครับ ถึงกระนั้นก่อนหน้านี้ทาง olympics ก็ได้มีการประกาศแล้วว่า พวกเขานั้นให้ความสำคัญกับค่านิยมในองค์กร และภาพลักษณ์ของ olympics ที่ต้องรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขมันจึงทำให้พวกเขาเลือกใช้เกมที่มีความเกี่ยวข้องกับกีฬาจริงๆแทนที่จะเป็นเกมที่มีการฆ่าฟันหรือใช้ความรุนแรง จากคำกล่าวที่เอ่ยมา ผู้คนที่ดีก็อุทานว่าอีหยังวะกันช่วงทั่วหน้า เพราะว่าถ้ามองในเรื่องของการแข่งขันแล้ว มันก็ไม่ได้มีใครสนใจความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในวิดีโอเกมเลยแม้แต่น้อย และถึงแม้ว่าหลายๆเกมที่ใช้แข่งขันจะมีความรุนแรงเข้ามา แต่ว่ามันก็มีเกมบางอย่าง อย่างเช่น Rocket League หรือว่า Hearthstone เองก็ไม่ได้มีความรุนแรงเลย แต่ทำไมมันกลับไม่อยู่ใน list ของรายชื่อ olympics กันล่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยมีคนให้คำตอบอย่างขำขันกันว่า มันอาจจะมาจากการที่ Rocket League นั้นมีเอฟเฟกต์ระเบิด และเกม Hearthstone มีเอฟเฟกต์การโจมตีที่เหล่าคณะกรรมการ olympics มองว่ายังรุนแรง และทำให้ 2 เกมนี้ไม่ได้ไปต่อ แต่เอาเข้าจริงแล้วสิ่งที่คนยังตั้งข้อสงสัยไม่หายก็คือ ถ้าหากอยากได้เกมที่มีความเกี่ยวข้องกับกีฬาจริงๆแล้วก็ทำไมฟีฟ่า NBA หรือว่า NFL ถึงไม่ได้มีการบรรจุเข้าไปล่ะ เพราะว่าทั้ง 3 เกมต่างก็เป็นเกมกีฬาแท้จริง และไม่มีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และด้วยความที่มันมีแต่กีฬาที่ผู้คนในวงการเกมส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักนั้น ทางทีม Cloud9 เองก็ยังมาทวีตข้อความล้อเลียนทาง olympics ว่า ทางทีมได้มีการแก้ไข list ของเกมที่ใช้ในการแข่งขันแล้ว โดยมันก็มีแต่เกมที่ใช้การแข่งขันจริงๆ และเกมเมอร์หลายๆคนนั้นก็รู้จักเป็นอย่างดีทั้งนั้น แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการแข่งขันแล้ว ในเรื่องของเกมที่ทาง olympics เลือกมา มันก็มีเพียงไม่กี่เกมจากทั้งหมด ที่มีองค์ประกอบในการแข่งขัน esports แบบจริงจัง เพราะบางเกมเองก็ยังมีให้เล่นบนมือถือแบบฆ่าเวลาด้วย ซึ่งมันก็ทำให้คนกังวลว่า esports ของ olympics เนี่ยมันจะไปรอดจริงหรือเปล่า ซึ่งจากผลสำรวจของทาง Nielsen Survey ในเดือนตุลาคมปี 2022 ก็พบว่ามีผู้ชม esports เพียงแค่ 26%เท่านั้น ที่สนใจการแข่งขัน olympics โดยส่วนใหญ่ให้ผลว่าทาง olympics เลือกที่จะไม่ใช้เกมที่ได้รับความนิยม โดยให้เหตุผลว่ามีความรุนแรง ตรงนี้มันก็ได้คนมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย นอกจากนั้นแล้วสังกัด esports หลาย ๆ ที่เองนั้นก็ยังบอกว่า olympics ในครั้งนี้ แม้ว่ามันจะมีการบรรจุการแข่งขัน esports เข้าไปจริง ๆ แต่มันเป็นการปิดกั้นความเป็น esports ออกไป และแทนที่ด้วยสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสม ทั้งๆที่คณะกรรมการ olympics เองไม่ได้มีความเข้าใจกับวงการ esports เลย และนั่นก็เหมือนกับเป็นการปิดโอกาสของนักกีฬา esports จริงๆ ไปหลายต่อหลายคนด้วยกัน แต่อย่างไรก็ดีการแข่งขัน esports olympics ที่กำลังเกิดขึ้นนั้น ก็ได้มีบริษัทใหญ่ๆเข้ามาสปอนเซอร์หลายบริษัทด้วยกัน แต่มันก็เหมือนเดิมเลยอ่ะ มันกลับไม่มีสปอนเซอร์ที่เกี่ยวข้องกับ esports ตรงๆเข้ามาสนับสนุนเลยแม้แต่เจ้าเดียว และนั่นก็เลยให้ผู้เขียนอย่างอเล็กซานเดอร์ลีจากสำนักข่าว DigiDay ได้ออกมากล่าวว่าการแข่งขัน esports ของ olympics นั้น มันไม่ได้เป็นการแข่งขัน esports ที่แท้จริง แต่ถึงแม้ว่ามันจะได้รับคำวิจารณ์ด้านลบจากโลกตะวันตก แต่ในโลกตะวันออกเองพวกเขาก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้แต่อย่างใด และถึงแม้ว่า esports ของ olympics จะมีสเกลการแข่งขันที่เป็นระดับนานาชาติ ระดับ World Class แต่ทางด้านของลีเองนั้นก็ได้คาดการณ์เอาไว้ว่าความนิยมนั้น มันคงเทียบเท่าไม่ได้กับการแข่งขัน esports ของเกมมือถือเลยด้วยซ้ำถึงกระนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เมื่อการแข่งขันจริงๆมาถึง มันจะเป็นอย่างไร คนอาจจะดูก็ได้นะ ของแปลกแบบนี้ และด้วยกระแสที่ออกมาพูดกันถึงอย่างหนาหูแบบนี้ ทาง olympics กลับไม่ได้มีการออกมาชี้แจงประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงแต่อย่างใด และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่พวกเขาเลือกมาซะด้วยแหมเอาความมั่นใจมาจากไหนกันนี่ เพราะว่าในเว็บของ olympics เองก็มีการระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เกมที่พวกเขาเลือกมานั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ซึ่งจากเหตุผลทั้งหมดที่เรานำมารวมกันแล้ว มันก็ได้ผู้คนมองว่างาน esports ของ olympics เนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงมาก ที่จะได้รับความนิยมน้อยกว่าที่มันจะเป็น บวกกับในช่วงที่ผ่านมา ความนิยมกีฬา olympics เองนั้นก็ลดน้อยลงถอยลงตามเวลา และเมื่อนำ olympics มาเปรียบเทียบกับการแข่งขันอย่าง seagames หรือว่า asiangames แล้ว ก็จะเห็นได้ว่าในการแข่งขันของทั้งสองอย่างให้หลัง มันมีการบรรจุที่แข่งขัน esports จริงๆเข้ามา รวมไปถึงมีการใช้เกมมือถือ ที่รับความนิยมเข้ามาแข่งขันด้วย และการแข่งขันมันก็ออกมาได้อย่างสนุกสนาน ถูกใจแฟนๆชาว esports กันอย่างทั่วหน้า จากนี้ต่อไปเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า เมื่อเวลามาถึงการแข่งขัน esports ของ olympics จะมีรูปร่างออกมาเป็นเช่นไร มันจะออกมาดี หรือว่าจะออกมาห่วย หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลัง และนำเกมที่ใช้แข่งขัน esports เข้ามาจริงๆ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ esports ในการแข่งขัน olympics ที่กำลังเป็นประเด็นร้อน เป็นประเด็นดราม่าและถูกล้อเลียนไปในโลกของอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันก็จะทำให้หลายคนมองว่ามันออกมาห่วยก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความห่วยแล้วก็ ปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทัวร์อย่างลีมาเมเจอร์ของ Dota 2 เนี่ยเพิ่งโดนกระแสดราม่าไปสดๆร้อนๆซึ่งถ้าหากใครยังไม่รับชมแล้วก็สามารถกดดูได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ